ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก บางคำที่ตอบ ผมถามหน่อยครับทนายบอสพอจะโต้แย้ง DSI ได้บ้างไหมมีช่องทาง ทนายบอสพอจะโต้แย้งได้บ้างไหมครับอ๋อ คืออย่างนี้ครับต้องบอกก่อนว่าวิธีการก็คือว่าวันนี้ DSI ทั้งหมด แล้ว ทางทีมทนายทั้งหมดเนี่ย จะเอาพยานหลักฐานไปแก้ข้อกล่าวหาอยู่แล้วครับมีเวลา15วัน ในการส่งแก้ข้อกล่าวหา มีเวลา15วันในการส่งแก้ข้อกล่าวหาของบอสพอเองเนี่ยนะไม่ได้ออกมาให้ข่าวอะไรเยอะมากแล้วเพราะอะไรครับเพราะไม่จำเป็นแล้ว สู้กันในข้อกฎหมายสู้กันในไอ้นี่ดีกว่า นะครับ โหนกระแสอ้าปากไม่ขึ้นกับชั้น14ใช่ไหมโอ้ย โหนกระแสนะครับ มันไม่กล้าอ้าปากอยู่แล้วไม่กล้าครับ นะครับ มันแค่ได้ยินว่าชั้น14อ่ะมันก็ขี้หดตดหายแล้วบ้าง มันก็ขี้ขึ้นสมองแล้ว ได้ยินเรื่องเขากระโดงปุ๊บเนี่ยมันก็หดอยู่ใต้กระดองแล้ว นะครับคนอย่างมันแหละครับจะออกมากล้าพูด ใช่สู้กันด้วยความจริง ไม่ต้องกลัวนะครับพี่ทนายทำอยู่อ๋อครับโหนสลิงผมบอกเลยครับ ข้อ กินนิ่มๆมากเลย นะครับเพราะอะไรครับ เพราะยังไงก็แล้วแต่ การดำเนินธุรกิจของดิไอคอนยังไงก็ไม่เข้าแชร์ลูกโซ่ คำถามคือ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา บริษัทดิไอคอน จ่ายผลตอบแทนตรงตามกำหนดไหม ผมถามแค่นี้ โดนอย่างเดียวเรื่องชาวบ้านผัวเมียนะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาบริษัทดิไอคอนจ่ายผลตอบแทน ถ้าจำไม่ผิด มีคนบอกว่าทุกวันที่5ใช่หรือไม่ แสดงว่าธุรกิจเนี่ยก็คืออะไรครับปกติแล้วคือสมมุติว่า บริษัทดิไอคอนบอกว่าทุกวันที่5จะต้องจ่ายให้ทุกคนนะคนละหมื่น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 แล้วถึงเวลาปุ๊บบริษัทดิไอคอนจ่ายไม่ได้ นะเพราะไม่มีคนใหม่ไม่คนใหม่ไม่ได้เอาเงินเข้ามา อันนี้แชร์ลูกโซ่ แต่คำถามทุกวันนี้แทนเท่ากันไหม เท่ากันไหม เช่น วันนี้ มีคนลง200,000 1,000 คน 1,000 คนได้เท่ากันไหม แต่ถ้าเป็นแชร์ลูกโซ่ 1,000 คนต้องได้เท่ากันหมด เพราะลง 100,000 เขาจะกำหนดเลยว่าลง 100,000 แล้วคุณจะได้ผลตอบแทนทุกเดือนเดือนละเท่าไหร่เพราะฉะนั้นคนลง 100,000 แล้วผลตอบแทนเท่าไหร่คุณก็จะได้ตามนั้นเลยเท่ากันหมด แต่ดิไอคอน อยู่ที่ ผลงานอยู่ที่ยอดขายอยู่ที่ผลต่างของราคาสินค้าของตัวแทนใช่หรือไม่ ถ้าใช่มันคือแชร์ลูกโซ่ตรงไหนครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ สิ่งที่ทนายวิฑูรย์ไปอธิบายง่ายๆเลยคือ1มีตัวแทนมาซื้อสินค้า นะมีตัวแทนมาซื้อสินค้า หลังจากซื้อสินค้าแล้วเงินจากซื้อสินค้าของตัวแทนเอาไปทำอะไรบ้าง 1. เอาไปจ่ายค่าสินค้าโรงงาน 2. เอาไปจ่ายค่าการตลาด 3. เอาไปจ่ายค่าใช้จ่ายประจำเช่นค่าน้ำค่าไฟค่าพนักงานนะครับเงินเดือนนะครับตรงนี้นะครับ 4 คือค่าอะไรครับผลประโยชน์ตอบแทนผลประโยชน์ ของตัวแทน ตามเงื่อนไข คำถามคือ รับมา1 ล้านบาท นะครับรับมา1 ล้านบาทบริษัทจ่ายออกไป1.5 ล้าน อันเนี้ยแชร์ลูกโซ่ แต่ถ้าถามว่ารับมา1 ล้านบาทบริษัทจ่ายตัวแทน40 บาท รับมา100 บาทบริษัทจ่ายตัวแทน40 บาทแต่ไปจ่ายที่ใครบ้างคือ40 บาท100 บาทเนี่ย40 บาทจ่ายไป30 บาทจ่ายค่าสินค้าของโรงงาน นะครับอีก20 บาทจ่ายเป็นค่าการตลาดค่าน้ำค่าไฟค่านู่นค่านี่อีกก็หลุดข้อหาแชร์ลูกโซ่แล้ว ก็หลุดข้อหาแชร์ลูกโซ่แล้ว แล้วก็อธิบายว่าไอ้เงินทั้งหมดนะครับที่บริษัทจ่ายเนี่ย ไม่ได้จ่ายเกินอัตราที่กฎหมายกำหนด เช่นวันนี้ รับเงินมา100 บาท แต่ในผลการจ่ายตอบแทนของคุณจ่ายให้กับตัวแทน120 บาท อันนี้เกิน ถูกต้องไหม แต่ถ้าคุณรับเงินมา100 บาทคุณจ่ายตัวแทนไม่เกิน และที่สำคัญคืออะไรครับคือคุณมีสินค้า แต่ถ้าคุณรับเงินมา แล้วไม่ได้มีสินค้าให้เลย อันนี้ก็อาจจะโดน แจ้ง ผู้เสียหายแจ้งว่าอะไรครับ แจ้งว่าขายสินค้าไม่ได้ ใช่หรือเปล่า แจ้งว่ามาลงทุนซื้อสินค้าแล้วเอาสินค้าไปแล้วตัวเองขายไม่ได้ คำถามคือ มันเป็นความผิดบริษัทเหรอครับ มันเป็นความผิดบริษัทเหรอครับ มีตัวแทนคนไหนไหม นะมีผู้เสียหายคนไหนไม่ไปแจ้งไหม มีไหม มีแต่ผู้เสียหายไปแจ้งว่าซื้อสินค้ามาแล้วขายไม่ได้เลยเป็นผู้เสียหาย แต่ไม่เห็นมีผู้เสียหายคนไหนบอกเลย ว่า บริษัท ไม่ได้จ่ายตามกำหนด ไม่ได้จ่ายเงื่อนไขตามที่บริษัทรับปาก หรือคิดว่าตัวเองเสียหายนะ เป็นผู้เสียหายหรือคิดว่าตัวเองเป็นผู้เสียหาย ไม่ผิดนะคะเราลงทุนต้องทำการค้าการขายลงทุนแล้วสินค้ามาขายแล้วไม่ตั้งใจลงมือทำให้เต็มที่ก็นั่นแหละครับผมถึงได้บอกไงว่าวันนี้ เสียหายจริงหรือคิดว่าตัวเองเสียหายนะเสียหายจริงหรือคิดว่าตัวเองเสียหายนะเอาสินค้าจ่ายเงินแล้วได้สินค้าคำถามคือตอนที่คุณจ่ายเงินจุดประสงค์เนี่ยเขาต้องการจ่ายเงินเพื่ออะไร ดิไอคอนเขาบอกนะครับว่าจ่ายเงิน นะครับเขาบอกหรือเปล่าครับ ว่าจ่ายเงิน 250,000 แล้วคุณไม่ต้องทำอะไรเลย ทุกเดือนจะมีเงินเข้าเดือนละหมื่นเดือนละ20,000เขาบอกไหม ทำไมไม่จับคนจนมาตรวจสอบบ้างนะว่าทำไมถึงจน นะ เขาไม่ได้พูดและเขาไม่ได้บอกเลย นะ แม้กระทั่งวันนี้เฮ้ย ซื้อโปรโมชั่นนี้ แล้วได้ไปท่องเที่ยวต่างประเทศถึงเวลาคุณก็ได้ไปท่องเที่ยวกัน และคำถามคือเขาหลอกตรงไหนอะ เจ้าหน้าที่คือ ซื้อสินค้ามาแล้วขายไม่ได้ ช่วงแรกๆนะมีสื่อนะบางช่อง มโน ว่าสินค้าดิไอคอนไม่มีอย.นะครับบอกว่าไม่มีอย.จนไปมีอยู่แบรนด์ไอมีอยู่อันนึงสินค้าอยู่ตัวหนึ่ง นะแต่ตัวนี้ไม่มีอย.กะจะเล่นเขาให้ได้เลยสุดท้ายอะไรครับกรอกตัวเลขผิด มาออกข่าวมาออกกระแส ทั้งที่ตัวเองเอาหมายเลขอย.ไปเช็คใส่เลขผิด และอย่าบอกนะ ก็นี่ไงเจ้าหน้าที่เขามีหลักฐานแล้วไงเขาถึงได้ไปแจ้งข้อหาแชร์ลูกโซ่ถ้ามีหลักฐานฟ้องเลยดิเก่งจริงอ่ะไปแจ้งข้อหาทำไมอ่ะฟ้องเลยดิ และถ้าบอกว่าวันนี้ถ้าเจ้าหน้าที่เขาไม่มีหลักฐานว่ากระทำความผิดเขาไม่แจ้งข้อกล่าวหาหรอกแล้วคำถามคือแล้วเจ้าหน้าที่ที่แจ้งข้อกล่าวหา